เปิดประตูสู่โลกแห่งการเรียนรู้ยุคใหม่ ไปกับพี่ไมเนอร์ วันนี้เราจะมาตะลุยเรียนรู้ไปกับหมวดการเรียนรู้ในชุดมหัศจรรย์ความรู้สำหรับเด็กสามภาษา อังกฤษ จีน ไทย มารู้จักร่างกายของเรากันเถอะ เด็กๆรู้หรือเปล่าว่าทำไมฟันน้ำนมของเราถึงหลุดออกไปนะ ฟันน้ำนมนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ทารกอยู่ในครรภ์แล้วล่ะ แต่ยังไม่งอกนั่นเอง แต่เอ๊ะ ฟันเด็กๆจะเริ่มงอกตอนไหนล่ะ พี่ไมเนอร์มีคำตอบ ฟันน้ำนมจะเริ่มงอกในช่วงราวๆเจ็ดเดือน หลังจากนั้นฟันน้ำนมเริ่มหลุดและฟันแท้เข้ามาแทนที่ประมาณตอนเด็กๆอายุหกขวบยังไงล่ะ ฟันเติบโตอย่างไรนะ มาดูสิ หนูๆอยากเห็นไหมคะ ตามพี่ไมเนอร์มาเลย เมื่อฟันแท้เริ่มเกิดขึ้นใต้ฟันน้ำนมของเด็กๆ ฟันแท้จะเริ่มดันฟันน้ำนมหลุดออกมา แต่ด้านฟันแท้สวยเชียว ฟันแท้จะอยู่กับหนูๆจนโตไปเรื่อยๆเลยนะ อย่าลืมรักษาฟันให้สะอาดและมาสร้างรอยยิ้มสวยๆบนโลกนี้กัน รอติดตาม อี พี ต่อไปตะลุยเรียนรู้ไปกับหนังสือเสริมสร้างทักษะ แล้วพบกันใหม่นะเด็กๆ บ๊ายบาย